Welcome back to the channel MotorAura วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถกระบะไฮบริดที่กำลังสร้างกระแสแรงที่สุดในปีนี้กับ BYD Shark 6 รุ่นปี 2026 รถกระบะที่ถูกพูดถึงหนักมาก เพราะเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Toyota ในหลายตลาดและมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ อัดแน่นทั้งคันกระบะรุ่นนี้ไม่ใช่แค่รถสำหรับใช้งานแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนเกมของตลาดรถกระบะทั่วโลกวันนี้เราจะพาคุณดูดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยี และความคุ้มค่าที่BYD Shark 6 ตัวนี้ให้มาแบบจัดเต็มว่ามันมีดีแอร์ แค่ไหนถึงได้ถูกพูดถึงว่าเป็นรถที่ Toyota ยังต้องมอง ตั้งแต่แรกเห็น Shark 6 ทำให้คุณสัมผัสได้ถึงความทันสมัยของรถกระบะยุคใหม่ดีไซน์ด้านหน้าออกแบบ ให้ดุดัน และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเลดแบบใหม่ ที่คมกริบกระจังหน้าทรงกว้างดีไซน์ ล้ำเหมือนรถแนว EV ผสมกับเส้นไฟแบบ Daytime Running Light ที่พาดยาวโดดเด่นสุดๆ มิติรถขยายกว้างและสูงขึ้นเล็กน้อยทำให้ลุคโดยรวมดูแข็งแรงและมั่นคง มากขึ้นล้ออัลลอยดีไซน์ทันสมัยขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มความสปอร์ต และเตรียมพร้อมสำหรับทุกสภาพถนนบอกเลยว่า ถ้าจอดเทียบกับกระบะแบรนด์ดังหลายคัน Shark 6 ไม่แพ้แน่นอน ดีไซน์ด้านข้างก็สวยคม ด้วยเส้นสายแบบกล้ามเนื้อที่ชัดเจนมือจับประตูแบบซ่อนเพิ่มความเรียบและล้ำตามสไตล์ของรถยุคใหม่ ด้านท้ายใช้ไฟท้ายแบบเลดเต็มรูปทรงที่พาดเชื่อมทั้งซ้าย และขวาทำให้ดูเหมือนกระบะพรีเมียมระดับโลกฝาท้ายสามารถเปิดได้หลายรูปแบบเหมาะกับการบรรทุกของหนักหรือใช้งานเชิงพาณิชย์ เรียกได้ว่าBYD ออกแบบ Shark 6 ให้ตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุกและงานไลฟ์สไตล์อย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะรู้ทันทีว่า นี่คือรถกระบะที่ยกระดับความพรีเมียมอย่างแท้จริงห้องโดยสารตกแต่ง ด้วยวัสดุที่ดีกว่าหลายแบรนด์ในระดับเดียวกันเบาะหนังคุณภาพสูงที่นั่งสบาย และรองรับสรีระได้ดีหน้าจอกลางขนาดใหญ่แบบหมุน ได้ตามสไตล์BYD ช่วยให้ใช้งานทั้งแนวตั้งและแนวนอนได้ตามความถนัดระบบอินโฟเทนเมนต์ชัดระดับสูงทำงาน รวดเร็วและรองรับทุกการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay Android Auto และการสั่งงานด้วยเสียงที่พัฒนามากขึ้นกว่าเดิม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันออกแบบใหม่ ให้จับถนัดมือมาตรวัดดิจิทัล เต็มรูปแบบ ให้ข้อมูลครบถ้วน และแสดงผลได้สวยงามการตกแต่งภายในให้ความรู้สึกคล้ายรถ SUV มากกว่ารถกระบะทั่วไป ช่องแอร์ดีไซน์สวย ล้ำการจัดวางปุ่มต่างๆ เป็นระเบียบเข้าใจง่ายทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวก และทันสมัยมากขึ้น พื้นที่ห้องโดยสารยังคงกว้างขวาง โดยเฉพาะเบาะหลังที่นั่งสบายเหมาะสำหรับการเดินทางไกลพื้นที่วางขาเหลือเฟือ และมีมุมเอนที่ทำให้ผู้โดยสารไม่รู้สึกเมื่อยระหว่างการเดินทางนอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหลังช่อง USB ครบทุกตำแหน่ง และระบบชาร์จไร้สายที่ให้มาเป็นมาตรฐานในหลายรุ่นทำให้Shark 6 เป็นกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งงานและครอบครัว ด้านสมรรถนะคือจุดที่หลายคนพูดถึงมากที่สุด เพราะBYD เลือกใช้ระบบ Plug-in Hybrid ที่มีทั้งพลังแบตเตอรี่ และพลังเครื่องยนต์เชื้อเพลิงผสมผสานกันทำให้รถมีแรงบิดที่มหาศาลตั้งแต่รอบต้นการเร่งแซงทำได้เร็วและทันใจ ยิ่งถ้าขับในเมืองด้วยพลังไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ก็ประหยัดมากๆ แถมยังเงียบสุดๆ ไม่เหมือนกระบะเครื่องดีเซลแบบเดิมๆที่มักดังและสั่น Shark 6 ให้ประสบการณ์ที่นุ่มและนิ่งราวกับ SUV ระดับหรู ระบบขับเคลื่อนยังมีโหมดให้เลือกตามการใช้งานไม่ว่าจะเป็นโหมด EV สำหรับประหยัดโหมดไฮบริดสำหรับความแรงต่อเนื่อง หรือโหมดลุยสำหรับการขับทางฝุ่นทางหิน หรือขึ้นเขาระบบช่วงล่างปรับปรุงให้ซับแรงได้ดีมากขับในเมืองก็ไม่แข็งจนเกินไปและยังคงมั่นคงเมื่อบรรทุกหนักหรือวิ่งความเร็วสูง สำหรับเรื่องความปลอดภัย Shark 6 ใส่มาให้เต็มระบบไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนรถในมุมอับระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะและกล้องรอบคัน 360 องศาที่คมชัดมากทำให้การขับลุยหรือการจอดในที่แคบง่ายขึ้นหลายเท่าถือว่าจัดเต็มแบบที่บางแบรนด์ยังไม่ได้ให้ในราคานี้ ส่วนราคาแม้จะยังไม่มีข้อมูลประกาศในทุกตลาด แต่คาดว่าจะอยู่ในโซนที่คุ้มค่ากว่ากระบะจากแบรนด์ใหญ่หลายคันและด้วยเทคโนโลยีที่ให้มาขนาดนี้เชื่อได้เลยว่าหลายคนจะต้องหันมามองShark 6 เป็นตัวเลือกหลักอย่างแน่นอน โดยเฉพาะคนที่ต้องการกระบะพลังแรงประหยัดน้ำมันและล้ำสมัยในทุกด้าน และนี่คือทั้งหมดของ 2026 BYD Shark 6 Toyota คู่แข่ง ที่พร้อมท้าชนตลาดกระบะทั่วโลก หากคุณชอบการรีวิวแบบจัดเต็มแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องใส่ชื่อช่องของคุณที่นี่ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า